ของเราคืองาม เขียหน่อย
เราเก็บ เราเก็บไปเมื่อวาน นู่นเนี่ย
เกิดมาจากไส
ลูกมันน่ะนู่นน่ะ
นี่กำลังกินกับไอ้นี่ดิ
วันนั้นเรา
เอาหน่วยส่ำนี้ก็ซุปแซ่บเดะล่ะ คือบ่ไปซุป ฮะพี่อ้าย
โอ้ย
นี่หน่วยจั่งซี้เลาคือบ่ไปซุป อุ้ยกะเพรานี่น่ะ กะเพราอย่างงามอะ ต้นกะเพรา ไสเดี๋ยวหน่วยมัน เนี่ยหน่วยส่ำนี้
โอ้ย
นี่เออเก็บไปกินกับนี่นะ ข้อยมีแจ่วอยู่ แจ่ว
วันนั้นเราไปตั้งถุงหนึ่งอ่ะเมื่อเมื่อวานเกิน เรา
กินกับแจ่วแหม ไสนี่ได้แค่นี้บ่
เราเราเอาจะ เราเอาจะลูกใหญ่ๆไป
ดอกกำลังออก นี่เด้หน่วยนี่คือบ่เอานี่ นี่เด้ล่ะ